เลขชุดตารางตัวนี้นะครับ เลขชุดตารางตัวนี้นะครับเลขสูตรตัวนี้นะครับเข้าเจ็ดหนึ่งงวดที่แล้วผมก็ให้ไปอีกแปดหนึ่งให้เน้นตัวเดียวด้วยนะครับตั้งแต่วันที่สิบสองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับรัฐบาลไทยนะครับเลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับตรงอีกนะครับ ตรงกับเลขผู้ใหญ่ใจดีอีกนะครับสูตรเลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เขาให้หนึ่งแปดสามให้มาหมุนเองนะครับจับคู่ยังไงก็ได้หนึ่งแปดเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ชุดสรุปเมื่อวานนะครับผมก็สรุปให้แปดหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยนะครับ คือมันตรงหลายสูตรมากเลขแปดหนึ่งตัวนี้ผมก็เลยหยิบมาให้ตัวแรกเลยนะครับแล้วผมก็บอกเลยนะครับบอกทุกท่านนะตรงนี้นะครับทุกท่านทั้ง หนึ่งพันสามร้อย คนที่ดูตรงนี้นะครับ ทุกท่านทั้ง หนึ่งพันสามร้อย คนที่ดูอยู่ตรงนี้นะครับผมบอกเลยนะครับ เลขนะครับเป็นเรื่องของดวง สูตรที่ผมให้ไปทั้งหมดแนวทางที่ผมให้ไปทั้งหมดเป็นเพียงความน่าจะเป็นเท่านั้น นะครับ ผมอยากทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านมีวิจารณญาณกันทั้งหมดนะครับ อยากทุกท่านมีวิจารณญาณและก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ทุกการตัดสินใจขึ้นอยู่กับทุกท่านผมให้ได้แค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผมให้ได้แค่แนวทางเท่านั้นเพราะฉะนั้นทุกท่านที่เข้ามาดูอยู่ตรงนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับคุณสุพลแชร์แล้วครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอาเลขชุดสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอาเลขชุดสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ขอเข้ากลุ่มค่ะนะครับ กดเข้ากลุ่มไม่ได้อ่าชุดนี้เป็น ตัวเลขเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ตัวเลขเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวงแล้วอันนี้มันเป็นความน่าจะเป็นของ คณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ มันเป็นความน่าจะเป็นของคณิตศาสตร์เท่านั้น นะครับ นะอยากให้ทุกท่านพิจารณาและก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ อยากให้ทุกท่านพิจารณาแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วย นะครับ เพราะว่านะครับ เพราะว่าตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะครับไม่ได้ฝันไม่ได้มีความเชื่อไม่ได้มีอะไรแต่อย่างใดนะครับตัวเลขผมให้เน้น แปดหนึ่งนะครับตัวนี้ยังคงเน้นเหมือนเดิมนะครับเน้นที่แปดหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ยังคงเน้นแปดหนึ่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้ชุดสรุปเลขวิ่งเลขตารางเดี๋ยวผมเอาให้แคป นะครับวันนี้มีเวลาเยอะนะครับ วันนี้มีเวลาเยอะนะครับผมไม่รีบนะครับถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมเอาให้แคปนะครับ เสียค่าเข้าไหมครับไม่เคยเสียนะครับผมไม่เคยเสียเงินให้เข้าเลยนะครับ ไม่เคยเสียเงินให้เข้านะครับเข้าฟรี นะครับ โอเคตัวต่อไปนะครับที่ผมจะให้เน้นนะครับ สองเก้านะครับ มีแค่นี้นะครับสองเก้านะครับไม่เคยเสียค่าเข้านะครับผมไม่เคยเก็บนะครับสอง สาม สี่มาตัวขาอาจารย์คิดว่าตัวไหนคะผมไม่ทราบนะครับ นะฮะ โอเคนะครับใครอยากแคปชุดสรุปผมนะครับรัฐบาลไทยแคปนี่ก่อนนะครับแคปแล้วพิมพ์คำว่า ปังปังนะครับ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าปังให้ผมนะครับเดี๋ยวผมให้แคปรัฐบาลไทยนะครับ เดี๋ยวผมให้แคปรัฐบาลไทยนะครับ กดเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะนะครับ คนเป็นคนให้มามีคนให้มานะครับ เขาไม่เปิดเผยตัวตนแต่เขาให้มาใครที่ติดตามมานานนะครับจะทราบดีนะครับว่าอันนี้เข้าบ่อยนะครับ อันนี้เป็นชุดที่ผมสรุปเองคำนวณเองนะครับ อันนี้เป็นชุดที่ผมสรุปเองคำนวณเองจะมีเลขสามตัวด้วยนะครับ โอเคเนาะนะครับ เขาให้ผมเป็นสื่อกลางนะครับในการ ให้แนวทางนะครับ นะตัวนี้สำหรับชุดรัฐบาลไทยนะครับ กดเข้ากลุ่มไม่ได้
ชอบไหม เปิดตู้สิ เปิดตู้ก่อน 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 ชอบไหม ฝ่ายซื้อให้ชอบไหม เย่ก่อน เล่นเล่นลานปูนนะ ลานปูนเดี๋ยวเราใช้บัตรก่อนนิดนึงชั่วโมงก่อนชั่วโมงก่อน เฮ้ยนี่ไงนี่ไงอันนี้อันนี้ มานี่นี่เดี๋ยวหมาอันนี้นี่เดี๋ยวหมากัดหมดอ่ะ ถึงไหมน่ะ อันนี้ปลั๊กนี่นี่ มาเสียบปลั๊กนี่ก่อนจะพังนี่
เอารายการล้อหลังไว้ด้วย
อือ มาเสียบในนี่วางดีๆนี่ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่ เออ
อันไหนแรง เปลี่ยนคันแล้ว
เข้าไหมนะ เดี๋ยวไปดูที่ว่าทำเสียบไงกัน
อืมขอตก
ใครอยากได้แนวทางแอดไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้น